บายดีเด้อลุงดาวเด้อเฮียนตั้งนกแก้วบ่บอเอาเอามันจงเป็นเฮียนโดดเป็นเบิดฮะเจ้าว่าตั้งเออฮะเฮียนตั้งมันจังเป็นมันจังบ่ต้องถ่าลุงอ่าเป็นหลายคนมันดีนำทีมงานมันต้องบริหารกันลุงดาวเนาะพี่เนาะ เพิ่นตัง้งเพิ่นตังกก้งบ่อแก้วถือว่างามพี่น้องเพิ่นตัง้งดูแก้วเพิ่นตั้งมื้อนี้ถือว่าโอเคเนาะตั้งเป็นแล้วบัดนี้น้องดาวกับน้องสซระคือว่าเป็นผู้ช่วยลุนแก้วได้กับบอกตัวทางดูกแก้วตัวทางออกทุนกับน้องดาวจัดการไปแล้วคือว่าผ่านผ่านพี่น้องบ่เวียงเบิง่งถือว่างามเนาะตัวน,น้องเป็นห้องนี้นะเป็นน้องสซระคนตั้งเนาะพี่น้อง สีมือน้องๆเพิ่นก็นเริ่มพัฒนาขึ้นคือว่าคักอะพอต้องท่าแล้ลุงแก้วนี่แหละพี่น้องก้ตีว่าเวียงแนะน้ำให้เพิ่นใอนใลุงแก้วสอนวิชาให้เพิ่นมันจังบบพอต้องโลกสบ,บายดีนเนาะสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิด์ตสุขุมสุคนเนาะเบิด์ตสมองสบวนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคนหนึ่งมาผมมาพบก,กับช่องยูทูบของวายเวียงชายใจกันหน่อยพี่น้องเลยเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกันยังอยู่ในเวียร์ในงานกับน้องๆอีกคือเก่าพี่น้องเนาะจังไดกลับมาเบิ่งมาชมน้ำเด้อะผมเองพี่น้องเนาะเอฟซีหักเพลงเบิร์ตสุขูสุคนหรือว่าผู้รักผู้ใหญ่หลายคนหลายทานเนาะอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะผู้ให้ยกำลังใจหรือว่าฝากความคิดฮอดคิดถึงเนาะมาหาทางทีมงานหรือว่าทางน้องๆเบิร์ตสุขูสุคนอะไรพี่น้องเยเนาะก็ขบมือขบใจหลายๆจังไดกลับมาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องเนาะอ่า เพือ่อนคงน้องจ้อยไก่สีเห็นผลทำเร็ด,ดแต่ละพี่น้องเนาะทางได้ก็ฝากนำคือเกล้าพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาสีเขาไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเอฟซีทางใดในเบิร์ดในชมตรงกันเนาะว่าจะเป็นอยู่ทางเวียงนะเยงนาะแถวนครหลวงเพิ่นกับติดตามบ่เวียงกับไลยคนเนาะพี่น้องที่เพิ่นโทรมาเด็จมาหัวเนาะพี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเลยจังไดก็มาเบิง่งมาชมกันเลยพี่น้องไปไปเบิงเบ่งดมาชมกันเนาะ

บายดีเด้อลุงดาวเด้อเฮียนตั้งนกแก้วบ่บันเอาเอามันจงเป็นเฮียนโนด,ดเป็นเบ็ดฮะเจ้าว่าตั้งเอเอฮะเฮียนตั้งมันจังเป็นมันจังบ่ต้องถ่าลุงอ่าเป็นหลายคนมันดีมันนำทีมงานต้องบรายรอกันคางกับโกได้เอาบรายพี่น้องเลยแี่ เห็ดค e ิดาล่าโรดเห็ดหน้องจอยของเห็ดงามเกมบแ้มามามาลยเลยเดือนเดือสี่ล <c oughs> เปันเปิดไหนเนาะ <c oughs> <c oughs> พอเรียบร้อยแล้วพว่ปนอนกัเนาะตัวเขาโรเตอร์เด็่วงงววหวือวเก็บกู้ล้างล้างม่ยังออกนี่ก็เป็นใช่ได้หา,าจัดแจงือว่าปรับเนาะทำความสะอาดน้องโจยเก็บบกเก็บยางทนไว้ทนไว้ก่อนนะครัจิงจริงอีกนึงตัว ดินกยังไม่ได้ปรับพี่น้องเนาะดินข้างๆางบ้านขางางบ้านเนี่ยมันก็สูงลายขเขาจะได้โย,ยงออกมาปรับทางนี้สะทางนี้ลงมาบโใไฮมันสูงซ้ำกันกับเพื่อนใหญ่พี่น้องเนะาะในกระฝากน้ำเ็ฆที่ประเทศปูซก่อนเนีน่ยเขามาเพื่อมาชมกัน,นมาให้กำลังใจอยกดไลค์กดแชร์ให้เรา ครับน้องๆพี่น้องเลยเบงเพชรไปเรื่อยรับไปเดทไปเรือเร่อยโบเคยป์พระงานคือว่าเข้ามาอัปเดตตลอดพี่น้องทางพัฒนาขึ้นไปน้องๆก็เริ่มพัฒนาขึ้นอาจทางพุ่นทางพุ่ณจะเป็นน้องน้องรวยกับน้องดำโมเบกเบเงฮะอยู่พุณสองคนเบงชุดพุ่ณสองตรงนี้กับมันนั่งกับลายคนเนี่ยพี่น้อง

ฮ่ามีแต่หาเงินชื่อนุ่มหมาเขาแต่พ่อ คือปับเก็บกวดให้มันสะอาดน้องพี่นอ้องมันเป็นระเบียบใส่จังชีนัอนพี่น้นองคือห้องนี้ที่ใดเคลียดินน้องอีกมันสูน้องสูทื่ว่าสูง เอาน้ำไหลมาโหดปรับตักดินให้น้องเจอยตักออกมาลงเบื้องข้างนี้เบื้องนี่รถพี่น้องเลยเบื้องนี้เนาะมันต่ำเฮงเอาลงไปทางพี่มันต่ำมันจังสีได้ยฮะดินตัวนี้ชุ่มขึ้นมาเนาะมันเจอยมันพวกมันเศษบล็อกเศษยังบาเดลนี่บล็อกนี่พวกบล็อกนี่ก็ก็บไปทนไปบนเดียวทนกันเบิดเด้อ ตอนกันเบิดได้พวกดินเนี่ยยังนี่มนนันคเนอะกเศษออกมาทั้งนี้มาเพินมั่งดังล้านมายังแล้วไม่เคยชีบอกนะเรียกเจ้าให้เจ้าสะดินตัวนั้นออกสะลงไปเบื้องนะั้นดินโตอยู่นองเนี่ยคนทางของน้องดาวมาตืมใช่ว่าไอ้สิอก้ออกไปทั้งนั้นอีกมาเลยทังดังทางเป็นของกลัวเพราะว่า,าสิบวันหายพื้นมันเพียงกับเพื่อนเพื่อนใหญ่พื่นมันเห็นมันตามกลัว เพียระวางก่อเรวนี่พระวานั่นนี่อ่าสีบัวเผาหายเจ้าไปเห็ดเวียกน้ำชุมเพลินหายเจ้าดูแลเฮือนเจ้าก่อนว่าคำมันอันนั่นกะว่างบทางชุมพูกลกะงบชุมเพลินกะโบคอยลายในกะเข้าชีเหง็ดของของเจ้านี่ให้มันเร็วไปเลย,ยอืามันจะีจ่ได้ทันในขึ้นเดือนสองน้ำมูไปจ้ะให้ขึ้นเดือนใหม่ได้ กว่าทางชุมเพื่อนน้องๆคุณไปเรื่อย พูดแล้วก็เข่าฟ้าอกันบ่เมอ๋อนชอ,อบยือรอกมือหลายคนช่วยกัน เพนดถดวีโก้ขั้นสีขาวเรนเข้ามาในพี่ดถดผ่านดดเข้าจอหน้าอ๋อดถดลุงโทบอพอแล้วเข้ามาเบอรยอืมแสดงว่าเรามาจจ้ได้เมือนนี้เนาะ 红灯。金黃黃金 ก็แล้วนะพี่น้องเลยประมาณรอบเทียงนี่ก็สำเร็จเนาะในการการโก้พี่น้องเลยคือ <c oughs> อยู่ในช่วงรอบเทียงเทียงเนาะพี่น้องถือว่าสำเร็จในการโก้เนี่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเลยมือลื่นนะจัง,งจะให้จอยเราหาปับ๊บหาเคลียร์ขับดินเชียร์ดินนะพัดกวดให้มันสะอาดกว่านี้มันจังนะ

หนาวลมเดิมกลับมาหนาวอีกเดี๋ยวพี่น้องเไยหนาวบนมือมันเจบแทเนี่ยบ้านนอนบ่นนอน,น,นอ,นอยู่ไงอุ้มตะรอดเอ้ยเนาะอุ้มตะรอดดูเพื่อนกน เิน่นเป็นตระเปลาเพะที่นเือจบไปในในสองฝั่งเนาะจบไปในสองฝั่งเหมืองไปทันสองเฮือนสามเฮือนอยู่ลำกันเลยพี่เนอะเ้ามาอัพลนน้อง,องเริมเห็ดเรื่ออะแต่งปรกบอกบโกแก,วกแ้วก็เป็นแ้วก็เริ่มเกง่งทุกคนเนาะเพียง้นงกห้ามนะพี่ต้องเนา น้องไปเออได้ด้าอีกมือนยันหอบหน้ามือนนี่เนาะ มือนอดดอนี่เกิในใค่าโดนมื่นเีไหมยังไ็เขาออบเลยซีนะพอออกมาขางนี่ก็ออกเรียบร้อยจะเปลี่ยนคักๆ้วพี่น้องเออต้องย้องโยบันเนาะเป็นรูเป็นล่างและงามแล้วบาาันเดือดแต่ว่าตาซีพี่น้อง ทาสีขึ้นนี่ก็โอ้ยเด็ดน้องตอง้องเปนะ็นอย่างไงเนาะอ่ะอีกมืออื่นอีมือนก็นอาจสีเห็นผลสันเดชเด็กพี่น้องเลยมันจังสีโบได้อันนะั้นแต่จังได้กะฝากนำมดสุขู่สุขวนลท่านไหนพี่น้องที่เข้ามาเนาะคอยกดไลค์กดแชร์คอยสนับสนุนหรือว่าเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้่เวี่งทุกๆคลิปพี่น้องแต่ต้นจนจบเขากะมีแห่งกำลังใจเนาะพี่เนาะช่วงช่วงนี้ยอดวิวก็สีโบคอยไลค์ฟืด,ฟด,ฟดๆเครื่องๆเนี่ยกะ ข่าอยู่เขามีกำลังใจดีเราเพียงน้องเขาก็มีแห้งสูงผูนนะ้ช่วยไปทางไหนได้ผู้ช่วยคือโมหิผู้ช่วยอยู่เราได้ป้าไว้พวกแบบนี้ใหม่เราเก็บรถบอกผู้ช่วยไปทางไหนคือโมหนมัอนี่ฮะเนยเออคือโมหนผู้ช่วยมัอนี่ โอ้โอ้กมาเห็นกำเพิ่นมานี่คือสิโบโครทะเลดอกใหม่แถวนี้ป่ะชิโบแห้งนานมาจะชงข้าวก็มาหอดอ๋อมาจะชงข้านั่นก็นมาเนาะ ตัวมันขี้ได้นี่ป้าไว้ก่อนตัวเป็นตัวมันเป็นเมงมันขี้ได้แฮงเมธใหม่ยังคือว่ายังลาเติบอยู่มั่พออย่งนะไรมันงามเนี่ยใช่รึแต่ว่ามันพวกขาวๆแบบนี้นี่เอาย่านหมอดกินมาเด้นมันเป็นไม้ไม้ไม้ติดหมออเละจนอ่พวกตัวนี้เนี่ยแกนมันลุ่นล่นเลยนหม้อกิน เนาะโอเคพี่น้องอเนานะคลิปนี้ก็สิอ่าประมาณนี้พี่น้องแข่งได้กันอยู่ดีมีให้เบอร์ุกูทุกคนออกมาอัำเด่นานเงานเีวยนงานหรือว่าพี่น้องนะเนาะเด็กเด็กเต็มที่มาเนี่ยมาเนี่จะบ,บุรุษก็มีอันยูทูบเบอร์ไายหรอกเพราะว่าเห็นแต่เบาเวียงกับตู้ชิดนี่แหละพี่น้องที่ว่าเข้ามาเนาะมาอัำเด่ไปเจี๊ยบเลยแหละไปกับฝากนับเบอร์สกูทุกคนเนาะในบ้านช่องลังนี้ เดี๋ยวเรายังสีดไปอัมเบตทางน้องๆทางเขาน้องถวยลุงแก้วเนาะเห็ดอยู่ทางนั้นไปเบิ่งไปชมกันทางนั้นพป่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปสุขุมชนเนาะ